ครับผมนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยเรื่องก็คือตัวหัวบาร์นะครับหัวบาร์เลื่อยโซ่11 นิ้วครึ่งนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับสามารถพกพาได้ปกตินะครับหนึ่งก็ไม่เป็นหัวบาร์เพราะว่าหนึ่งเรื่องราคาต่างๆมันจะถูกไม่ต้องไปซื้อเป็นตัวเลื่อยยนต์ใหญ่ๆพกพาต่างๆยุ่งยากสตาร์ทยุ่งยากนะครับ หัวบาร์หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะตัวชุดนี้ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดณตอนนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมมาพูดคุยเรื่องว่าตัวท็อปมันดียังไงบ้างแล้วก็จะตัดให้ดูอะไรเงี้ยตัดเลยก็ได้นะฮะ ไม่ยากครับเบาด้วยนะครับอย่างเงี้ยฮะ ไม่ดึงมือด้วยนะครับนะครับ ด้านนี้ เบาด้วยนะครับเวลาตัดชิ้นงานอะไรต่างๆนะครับ ถ้าจะเป็นไม้ในแข็งไม้ใหญ่ต่างๆผมพอเหลือได้ก็ไม้มันหมดนะครับก็นี่ก็ตัดเป็นเมื่อวานนี้เองนะครับก็เป็นต้นของลูกค้ามาให้ทดลองนะครับแต่ก็ตัดได้นะครับ ตัดไม้เส้นผ่าศูนย์กลางถ้าผ่าลงทีเดียวอยู่ประมาณ11 นิ้วนะครับที่ผมทดลองดูนะครับตัดผ่าลงไปทีเดียวนะครับแต่ถ้ามันใหญ่มากแล้วก็ บาก็เลาะเอาเรื่อยๆนะครับตัวตัด ตัวหัวบาร์ลูกค้าที่มีเครื่องเจียร์ลูกหมูนะครับรุ่นใดก็ได้นะครับ4 นิ้วนะครับเอาชุดนี้ไปต่อนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อป ที่มองเห็นแล้วก็จะเป็นตัวกระปุกน้ำมันนะครับเวลาเราใช้งานให้เราเปิดตัวนี้ออกนะครับไม่ให้มันเป็นสูญอากาศน้ำมันก็จะไหลเองขณะที่เราตัดนะครับน้ำมันเครื่องนะครับแนะนำจะดีที่สุดนะครับน้ำมันเครื่องเก่าๆก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานแล้วก็ปิดตัวนี้ไว้ครับให้มันเป็นสูญอากาศนะฮะน้ำมันจะไม่ไหลนะครับจะได้ไม่เลอะ มีตัวน้ำมันตัวใหม่นะครับส่วนด้านนี้นะครับสำคัญมากเป็นตัวเหล็กตัวใหม่อัพใหม่ล่าสุดนะครับด้านนี้ ผมถอดออกมาให้ดูแล้วนะครับเป็นตัวเหล็กไม่ได้เป็นอลูมิเนียมเหมือนทั่วๆไปแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหมุนแรงแรงต่างมันจะแตกนะครับ ไม่พอเสร็จมีซีลยางนะครับอยู่ด้านในให้อีกตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ครอบกับคอเครื่องเจียร์ก่อนนะครับแล้วตัวนี้ก็ไปรัดแน่นเปี้ยนะครับมีชุดนี้ มีตัวสเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสเตอร์นี้อัพมันจะเป็นรุ่นหนาเลยนะครับ ปกติแล้วมันจะเป็นบางอยู่ครึ่งนึงนะครับเวลาเราใส่กับเครื่องเจียร์ยี่ห้ออื่นบางทีคอมันสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับมันจะไปดัดแรงต่างกับตัวโซ่มันจะไม่พอดีรุ่นนี้นะครับหายห่วงมีตัวนี้ตัวใหม่นะครับที่เห็นด้านนี้นะครับ body แรงต่างงานดีครับงานดีทุกหนึ่งเป็นของเมืองไทยนะครับสังเกตตัวชุดที่ผมนำเข้ามาก็คือจะเป็นตัวภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้นะครับ ตัวฝาครอบนะครับไม่คมไม่อันตรายนะครับ แต่ก่อนแรกๆมันจะมีคมแรงต่างนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นตัวฝาครอบตัวใหญ่ขึ้นนะครับป้องกันการ ใบแตกใบขาดแรงต่างหรือว่าพวกเศษสะเก็ดไม้ที่มันกระเด็นนะครับมีชุดนี้นะครับ แล้วก็มีตัวขาดไม่ได้เลยเป็นตัวตั้งโซ่นะครับรุ่นเก่าๆที่เราเห็นมันจะต้องใช้ไขควงนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องใช้มือบิดเอา ก่อนที่เราจะตั้งโซ่นะครับใช้อุปกรณ์ที่เราให้ไปนะครับตัวหกเหลี่ยมคลายน็อตตัวนี้ให้หลวม หลวมเสร็จแล้วก็มาหมุนตัวนี้เข้าครับโซ่มันก็จะตึงพอเราได้ขนาดสักประมาณเซนนึงนะครับท่านที่ไม่รู้ก็คือประมาณ1 เซนนะครับ ประมาณนี้แหละพอดี พอเราได้ขนาดปุ๊บนะครับเราก็ล็อกตัวนี้ไว้ให้แน่นเท่านั้นเองนะครับ ตัวส่วนอุปกรณ์ด้านในนะครับที่แตกต่างนะครับจะเป็นตัวบูทเหล็กนะครับ ที่ลูกค้าที่ไม่ทราบเลยนะครับรุ่นใหม่มีตัวบูทเหล็กป้องกันเพราะว่าเวลาเราหมุนเต็มแรงแรงต่างนะครับตัวนี้มันจะบี้ลงเรื่อยๆเห็นไหม อันนี้เป็นตัวเก่าปกติทั่วๆไปมันจะไม่มีบูทเหล็กนะครับ คือมันก็แก้ไขมาเรื่อยๆนะครับฮะ ด้านนี้จะไม่มีเลยนะครับหมุนแรงๆจะบี้นะครับส่วนเหล็กมันก็จะงอเข้ารุ่นนี้นะครับนะฮะมีตัวบูทเหล็กนะครับ เวลาเราหมุนแรงต่างก็คือตัวนี้เนี่ยบิด ไอ้ตัวนี้มันจะหมุนนะครับนี่ฮะเห็นไหมตัวชุดนี้เป็นตัวตั้งบาร์นะครับอุปกรณ์นะครับ มีอะไรที่นี่นะครับทุกสิ่งนะครับจะเป็นตัวอุปกรณ์แรงต่างนะครับสนใจเรื่องราคาเดี๋ยวผมลงไว้ให้เรื่องราคาแรงต่างไม่แพงนะที่นี่นะครับแล้วก็เน้นในเรื่องคุณภาพมีอุปกรณ์นะครับสนใจเครื่องฉีดลูกหมูนะครับมีหลายรุ่นนะครับมี3รุ่นนะครับมีตั้งแต่600วัตต์700วัตต์แล้วก็มีที่850ตัวท็อปเลยก็เป็นตัวนี้นะครับ สนใจเป็นเซตอย่างนี้เลยก็ได้นะครับจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับอุปกรณ์ หรือว่าจะมีบางท่านที่มีเครื่องตัดหญ้าสะพายบ่าตัวนี้ ตัวเครื่องตัดหญ้าสะพายบ่านะครับ ก็เอาตัวนี้เข้าไปสวมนะครับเป็น28มิลนะครับ ปกติทุกวันนี้ก็จะเป็นเครื่อง ไอตัวหัวต่อมันจะเป็น28มิล นะครับเอาตัวนี้ไปต่อแล้วก็เป็นตัวน้ำมันออโต้นะครับใส่น้ำมัน เครื่องนะครับน้ำมันจักรก็ได้นะครับอย่างนี้ฮะ อุปกรณ์นะครับสนใจร้านเครื่องมือนะครับก็จะเป็น ขายดีสุดก็จะตัวนี้เลยนะครับเนี่ยตัวหัวบาร์นะครับ โอเคครับผมนะฮะเรียบร้อยแล้วครับ